ครับ สบายดีครับ ครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ทางช่องนะครับ รถไถซิ่งอินดี้สุรินทร์นะครับ ครับ วันนี้ก็จะพามาจูดเฟียงไถนาครับ จูดเฟียงไถนาไล่งัวไล่ควายเขาครับ ไล่งัวไล่ควายกับเจ้านะครับ นี่ครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ อาจสิลมวีๆ แหน่จักหน่อยนะครับ สิลมแหน่จักหน่อยนะครับ บรรยากาศ บ่ทันไถหลายปานใดครับ ก็สิไถเป็นบางเจ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกค้าประจำนะครับ หน้าพ่อใหญ่ตุ้ยนะครับ ลูกค้าประจำนะครับ ตั้งแต่ออกรถมาปีแรกนะครับ ได้บริการตลอดนะครับ ครับ คลิปนี้ก็จะพามาเว้าถึงเรื่อง เป็นหยังต้องจูดเฟียงนะครับ เพราะว่าบางคนก็มักแบบไถกลบเลยนะครับ บางคนก็มักแบบไถกลบเฟียงนะครับ ไถหรือว่าที่เขาเอิ้นว่าไถกลบตอซังนะครับ บางคนเขาเจ้าเพิ่นก็บ่มักนะครับ บางคนเขาเจ้าเพิ่นก็บ่มักนะครับ เพราะว่าจูดก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ มันก็ไถง่ายนะครับ เวลาไถไปมันก็รถก็บ่ปีนะครับ เวลาไปพ้อหญ้าพ้อเฟียงมันก็หางไถก็บ่กระโดดนะครับ นี่ก็เพิ่นเจ้าของนาเพิ่นก็เป็นคนอยากสะอาดแน่นะครับ เพิ่นก็มักแบบ มักจูดนะครับ ก็จูดก็ไถง่ายนะครับ เวลาเฮาหว่านข้าวมันก็เบิ่งงามตานะครับ แต่ถ้าเฮาบ่จูดบ่หยังนะครับ มันก็ได้ฝุ่นได้หยังนะครับ มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ แต่พูดให้ถึงว่า ก็บ่ค่อย เขาบ่ค่อยอยากให้จูดนะครับ เพราะว่ากฎหมายเพิ่นบ่ให้ ได้ยินแว่วๆ มาเพิ่นบ่อยากให้จูด เนี่ยบ่จูดก็จั่งซี้แหละครับ บ่จูดก็ไถบ่ได้นะครับ ไถบ่ได้ ไถบ่งามนะครับ ยามรถไถไปไถก็ว่า บักพากไถมาไถ มึงไถนาขี้ร้ายแท้ก็ว่าไปอีก บ่ไถก็ผิดอีกนะครับ นี่ก็บ่อยากให้งาม ก็อยากให้จุดนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่านะครับ เวลาจุดเวลาหยังนะครับ ก็สิเสียเวลานะครับ มื้อหนึ่งก็ได้บ่ต่ำกว่า 10 ไร่ 15 ไร่นะครับ ส่วนที่จูด ส่วนที่เผาไหม้แล้วแต่ละเจ้านะครับ ก็ใช้เวลานะครับ ส่วนที่เผาไหม้ ถ้าถืกเจ้าไหนที่ว่าเฟียงในนาเพิ่นหลายแน่นะครับ เฮาจูดไปมันก็ไหม้เร็วนะครับ จั่งซี้นะครับ จั่งเคสนี้นะครับ จูดลัดหน้าลัดหลังนะครับ สองสามคนนะครับ บ่ทันไปไสมาไสอยู่ครับ จูดลัดหน้าลัดหลังนะครับ บ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่นะครับ นะครับ คันบ่จูดมันก็ไถยากนะครับ แต่ว่าพูดถึงว่าไถมันก็ไถได้นะครับ แต่ว่ามันก็บ่งามนะครับ มันบ่งามนะครับ มันบ่งามตานะครับ ครับ แปลงนี้ก็อยู่ประมาณ 6 ไร่ถึง 7 ไร่นะครับ นี่เด็กน้อยเลี้ยงงัวมาจูดเฟียงซอยครับ เด็กน้อยเลี้ยงงัวนะครับ ให้มาเลี้ยงงัวนะครับ มาแล่นมาจูดเฟียงนะครับ เด็กน้อยเลี้ยงงัวนะครับ งัวที่ตายน้ำแล้ว บ่ทันได้ไปเอางัวกินน้ำอยู่นะครับ นี่ครับ สภาพนะครับ เฟียงปีนี้นะครับ ข้าวเฟียงมันก็บ่หลายนะครับ มันมีเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหม่องเป็นหม่องนะครับ ก็สิจูดยากแน่นะครับ รถอย่างรถไถเฮาก็สู้เอานะครับ สิได้เงินเพิ่นมาแต่ละบาทนะครับ ก็สู้จนว่านะครับ ไถจนดากเมียกดากเปียกเบิดนะครับ ส่วนสิได้เงินเพิ่นแต่ละบาทนะครับ ส่วนสิไถแล้วแต่ละเจ้านะครับ ก็บ่แม่นของง่ายๆนะครับ ฝากถึงนะครับ ผู้ที่มักโจมตีรถไถนำกันนะครับ ไถคนนั้นไถดี รถไถคันนี้ไถบ่ดี ไถคันนั้นไถย้านเจ้าของนาได้ดี ก็เว้าไปนะครับ ฝากนะครับ เพราะว่าเฮาอาชีพเดียวกันนะครับ อย่าไปว่ากันนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดดีนะครับ เดี๋ยวมันก็แล่นมาหาเฮาเองนะครับ เพราะว่างานมันบ่จำเป็นต้องมาแล่นหานะครับ บ่จำเป็นต้องแล่นถาม คันเฮาเฮ็ดดีนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็แล่นถามหาเฮาเองนะครับ ก็เท่าที่ออกรถมาก็บ่ค่อยได้แล่นหางานปานใดนะครับ เพราะว่าก็อาศัยว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ พอหาไว้เฮ็ดบ่ทันก็ถืกเพิ่นด่าคือเก่านะครับ คันหาไว้หลายนะครับ เฮ็ดบ่ทันก็ถืกด่านะครับ เลยคิดว่าเฮาไถไปตามแฮงเฮานะครับ เพราะว่ารถคันเดียวหาไว้หลายเฮาก็ไถบ่ทันนะครับ เฮาไปบืนเกินแฮงรถมันก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าเฮาใช้เฮาก็ต้องทะนุถนอม ทะนุถนอมแฮงรถเฮานำนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะใช้ได้หลายปีนะครับ บ่แม่นว่าเฮาเอามาใช้ได้ปีหนึ่งสองปีฮ้าง ซ่อม เพราะคันมันซ่อมหลายนะครับ มันบ่มีผู้ใดอยากขับรถฮ้างดอกนะครับ เพราะเฮาใช้เฮาก็ดูแลรักษามันดีๆนะครับ เพราะคันหนึ่งคันหนึ่งมันก็บ่แม่นคันละบาทสองบาทนะครับ รถก็ตกไปคันละ 800,000 900,000 คันละเป็นล้านนะครับ ส่วนที่ผ่อนแล้วนะครับ เพราะว่าหน้างานแต่ละปีมันก็บ่คือกันนะครับ ส่วนที่ผ่อนแล้ว ส่วนที่ส่งแล้ว แต่ละงวด แต่ละงวดนะครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งนะครับ จังว่าผมก็ งวดย่อยเดือนละ2,000นะครับส่ง ปีละ140,000กว่านะครับ ตกไปแล้วก็150,000น้อยๆนะครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งนะครับ ก็ นี่ก็ถือว่า เพิ่นก็เป็นลูกค้าประจำนะครับ ไถของเพิ่นซุปีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนาจำนะครับนาจำนาพี่นาน้องนะครับ จำให้ก็ได้ไถของเพิ่นนะครับ ก็ถือว่าเราเฮ็ดดีนะครับ เพิ่นก็ติดตามเราเองนะครับ จั่งใดผู้ใดที่ฝากเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ต่อๆไปนะครับ หรือฝากคอมเมนต์นะครับติชมมาได้นะครับ ไหมแล้วง่ายบ่ล่ะเนี่ยต้อย ไหมแล้วง่ายบ่นี่
มันยอมไม่เยี่ยมเนาะ
เพียงมันห่างนำ เพียงมันห่างนำ มันไหมไปบ่เป็นพื้นไหม
มันยอมไม่เยี่ยม
ครับ ในบรรยากาศในทุ่งนานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนำนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ประมาณ 7 ไร่ประมาณ7 ไร่นะครับ ประมาณมีสระมีหยังนะครับ ประมาณ7 ไร่นะครับพื้นที่มันนะครับ ว่าไถก็ไถของเพิ่นซุปีนะครับ ดินก็ บ่ทันแห้งดีปานใดครับ ก็พอซุ่มๆอยู่นะครับแต่ว่าไถก็สิเป็นก้อนก้อนขี้ไถใหญ่อยู่ ก็จุดไว้มื้อนี้มื้ออื่นจั่งสิมาไถนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวสิถ่ายลงให้ พี่น้องเบิ่งนะครับ มีรถไถแล้วมันลำบากพี่น้อง อย่าหาออกครับ ถึงว่ามีรถไถก็ดีไปอย่างหนึ่งครับ แต่มันก็ดีกว่าไปออกสี่ประตูมานั่งตากแอร์เย็นๆนะครับ สำหรับคนที่ทุนบ่หลายนะครับ เพราะว่าเราออกรถไถเงินมันก็ยังว่า งอกเงยขึ้นกว่าเก่านะครับ ออกรถสี่ประตูมานั่งแอร์เย็นซื่อๆพี่น้อง นะครับ ออกรถสี่ประตูมานะครับบ่ช่วยให้เงินงอกเงยนะครับ นะครับ ในความคิดเจ้าของเองนะครับ แต่พี่น้องหลายคนอาจจะบ่คิดจั่งซี้นะครับ มันก็ทำเงินได้หลายนะครับ ทำเงินได้หลายอยู่นะครับ เฮาจะไปคิดแค่ว่าปีหนึ่งปีหนึ่งมันได้ ให้ปีเดียวมันแล้วงวดเลยมันก็บ่แล้วนะครับ ให้ปีเดียวมันแล้วงวดเลยมันก็บ่แล้วนะครับ มันต้องสะสมไปเรื่อยนะครับ มันต้องเบิ่งไประยะยาว เราก็รักษานะครับ คือเรารักษาตัวเจ้าของจั่งใด เราก็รักษาตัวรถจั่งซั้นนะครับ เราฮักมัน มันก็สิฮักเราตอบนะครับ ถึงอาจสิบ่ดีส่ำใดนะครับ แต่ว่าเราก็เฮ็ดให้ดีที่สุดนะครับ เราเฮ็ดเราก็เบิ่งมัน ดูแลรักษามันนะครับ ตัวไหนเสียเราเห็นเราเบิ่งมันสังเกตนะครับ เราก็เบิ่งก่อนนะครับ เราอย่าไปใส่มันจนพังแล้วมันก็สิลามเป็นไปทั่วนะครับ มันก็สิ จากที่เราจะได้เสียน้อยๆนะครับ กลายเป็นว่าเราต้องเสียแบบเพิ่มพูนนะครับ เสียหลายขึ้นกว่าเก่านะครับ เอาครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ